ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชาวเทศบาลตำบลกระจับ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติ รณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้ อันเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะของประชาชนในชุมชน ชุมชนมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนกินดีอยู่ดี มีความสุข และได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกด้าน โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ภายใต้การบริหารงานของนายมนัส ใจเจน นายกเทศมนตรีตำบลกระจับ ได้ให้ความสำคัญและขยายผลโครงการในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลกระจับทั้ง 12 ชุมชน ทำให้คนในชุมชนสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน และยังมีพืชผักที่ปลอดสารพิษไว้บริโภคตลอดทั้งปี และที่สำคัญสามารถนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านและคนในชุมชน ส่งผลให้ทั้งชุมชนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้รักสามัคคี เอื้ออาทร เป็นการสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน ประชาชนมีความสุข อันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง
การทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ แล้วก็ทำให้ชุมชนมีความสัมพันธ์ต่อกันในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้
จัดทำโดยเทศบาลตำบลกระจับ